ว้า
เดี๋ยวเอาใหม่
บ่จับแมงเอาฮ้อน
กู
จับตาเบิ่งดีๆเด้อจับซองหน่วยแกนตาเบิ่งให้ดีๆ3 2 1
ฮะมันเป็นไปได้ไงทุกคน เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับ
พวกมันตายคือสิลับนี่
เอาละทุกคน
ปลูกมันเนี่ย
นี่ก็คือเจลแอลกอฮอล์นะครับอ้าวซันบีบใส่ น้องซันบีบใส่ บีบใส่ บีบเอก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 
ขาสั่น
โอเคพอแล้ว พอแล้วอ้าว เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ
บักท่านนี่มันเป็นคนสอบถาม
มันเป็นไปได้ยังไงทุกคนโอ้ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับคลิปที่ทุกคนได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้มันไม่เป็นความจริงนะครับทุกคนมันเป็นแค่การตัดต่อนะครับเจลแอลกอฮอล์ไม่สามารถลุกจุดติดไฟได้นะครับนอกจากเราจะเอาไฟแช็กมา ฉีดใส่นะครับเหมือนกับเมื่อกี้ที่พี่กิต จุ่มลงไปใส่เจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วพี่กิตก็เอามาตัดต่อด้วยการจุดไฟแช็กนะครับ
โอ้ยหมอด ได้
นี่นะทุกคนแล้วก็ค่อยเอาไปจุ่มใหม่แล้วก็ค่อยตัดต่อนะครับ เป็นเทคนิคการตัดต่อง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็เป็นคลิปสนุกๆนะครับทุกคนที่ทำแบบ ให้ทุกคนเพลิดเพลินกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ <laughs> ก็หวังทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับและเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ อาซัน เอาใส่
ย่างก็ยอกก็ยอกเงามันคือคนพิการอีขวัญบ่เศร้าจักเทื่อ
นี่ เอานะ 1 2 3ซันจอไว้
ซึ่งนี่ใหญ่มามึงก็มาใส่สูตรคือเว้าคือเฮ็ด
โอ้โห
ว้า
เดี๋ยวเอาใหม่
บ่จับแมงเอาฮ้อน
กูจะไปตัดต่อเดี๋ยวป่ะเนาะ
มันเนียนในเบางหนึ่งอะ
เอาใหม่
มันฮ้อน
เอาเดี๋ยวพี่กิจจะตัดออกอยู่อ่ะเอาสั้นอ่ะ
มันฮ้อนจับเอาเขาจะจับจาน
เมื่อเกิดเนี่ย
ตัดนะเอาลงเลย
บ่ได้ดอกมื้อนี้
เอา